ในเรื่องของเนื้อเพลงต้องเอาชีวิตอยู่เข้าไปด้วย
อืม
ชีวิตอยู่จะพ่วงกับเนื้อเพลงอย่างนี้อย่างไร
ใช
เพราะพี่ไม่อยากฟังเนื้อเพลงหรอกพี่อยากฟังชีวิตอยู่
่
โอ้โห
เอาชีวิตอยู่
ถ้าพูดเรื่องเนื้อเพลงนะ
อ่าถ้าพูดเรื่องเนื้อเพลง
หาสามสิบวิก็ทายได้แล้ว
เออใช่แต่อยากได้ชีวิตอยู่อ่ะแล้วยูรู้สึกยังไงแล้วอาจจะพ่วงกับคำไหนที่มันมีประโยคนั้นในเพลงที่มันเออเข้าใจเออเข้าใจแต่ว่าเข้าใจ
เออ
ครับก็
สักครู่นะคะสักครู่ค่ะเต๋าพร้อมเต๋าอย่าลืมพูดให้ชัดนะคะใช้เวทีให้เป็นประโยชน์และ
ครับ
อ่า
อย่าอย่า footwork นะคะต้นเดี๋ยวต้นขึ้นไปอย่า footwork นะลูกเอ้ยโอเคค่ะพร้อมไป
เออ
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเพลงก่อนแป๊บนึง
Good อยากกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอ้า กูอยากกินอะไรก็ไม่รู้ อยากกินปูปลาร้า
ครับก็ ชื่อเต๋านะครับ อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับเกิดวันพฤหัสนะครับ
เกิดวันครู
วันครู
วันครูวันพฤหัสเกิดวันเดียวกัน
ครับใช่ครับ
เกิดวันเดียวกับภัทราวดีเลย
โตขึ้นต้องเป็นครู
อ๋อเหรอวันครูเหมือนกันฮะ อ่ะต่อค่ะ
ครับก็ เกิดมาได้ยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะครับ ก็คงจะมี พอมีประสบการณ์เรื่องความรักเข้ามาบ้างอะไรอย่างนี้
เฮ้ ย
อยากรู้ไหมครับว่า เต๋ามีแฟนคนแรกอายุเท่าไหร่
อยากรู้ <laughs> นับเลยเหรอ
นับเลยเอาเอานิ้วพี่ไหม
โอ้ย
อายุเท่าไหร่คะความรักครั้งแรก
ความรักครั้งแรกนี่ อายุ สิบสามครับ สิบสามปี
เมื่อไม่นาน
อยู่ชั้นมหนึ่งครับ
เมื่อไม่นานนี้เอง ของของฉันนะ
มหนึ่ง ตอนนั้นเรียนมหนึ่งที่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาศาสตร์นะครับ
อืม
อืม
อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
กาฬสินธุ์
ครับผมเป็นเมืองน้ำดำนะครับ
เมืองน้ำดำแปลว่าไง แปลว่าคลองไม่สะอาด
มี ที่เมืองกาฬสินธุ์เนี่ยมีโปงลางเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเมืองแล้วก็มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ
เออ
ไดโนเสาร์
ใช่ครับแล้วก็โตเติบโตมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะ
ก็พูดถึงผู้หญิงคนนี้ แฟนคนแรกก็คือ อ่า อย่าบอกชื่อดีกว่าครับ <laughs> นะครับอักษรตัวย่อนี่
บอกไปพี่ก็ไม่รู้หรอก
อักษรตัวย่อนี่สระอะครับ
นั่นสละ
เป็นเป็นไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเข้าเรื่องลูกไป
ครับผมก็ ก็เป็นความรัก first love
อือฮึ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษ
Puppy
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 Love
Love
love puppy love
ค่ะ
ครับ ก็เป็นรักแบบ เด็กๆแบบว่าเพื่อนๆแซวกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เป็นหัวหน้าห้องอะไรอย่างนี้ครับ
ใครเป็นหัวหน้าห้องคะ
เป็นด้วยกันครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม แล้วเพื่อนก็เลยจับคู่ให้กันนะแล้วก็
อืม ระวังเดินลากส้นนะคะ อ่า
<laughs> แล้วก็ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักคำว่า ความรักหรอกครับแต่ว่า ก็ตีต่างว่าเป็นแฟนกัน
ค่ะ
แล้วก็ ก็คุยกันได้ประมาณสักหนึ่งเทอม
ค่ะ
ครับ แล้วเขาก็ได้เขียนจดหมายมาบอกว่า เขียนจดหมายมาครับตอนสอบเสร็จ มันจะปิดภาคเรียนใช่ไหมครับก็ ต้องปิดเทอมหนึ่งเดือนอ่าเขาก็เลยส่งจดหมายมา ก็เลยเปิดอ่านดูนะครับปึ๊บเปิดอ่านดู เขาก็บอกว่า อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ แต่ว่ามันบอกว่าแบบว่ายังไม่พร้อมอะไรอย่างนี้ครับ
ยัง
แต่เขา พอพอรู้สึกงั้นปุ๊บผมก็เริ่ม ตัดใจจากเขาเลยครับ แล้วก็ พอเปิดเทอม พอได้กลับไปเจอกัน ผมก็ไม่คุยกับเขาเลยครับ
เอา เออ
<laughs> แต่เขาก็มาคุยกับผมนะครับแต่ผมก็ไม่คุยกับเขาครับผม ไม่ครับผมงอนครับ <laughs> ผมงอนครับผมงอนครับเพราะเขียนจดหมายมาบอกเลิกแล้วอะไรยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ก็แบบสับสนสับสน
งอน อ่า อ่า
อ่า แล้วก็เลย ผ่านไปสักพักหนึ่ง เขาก็ไปมีแฟนคนใหม่นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังโสดนะครับ ก็เริ่มเล่นกีฬาสนใจเล่นกีฬามากกว่าผู้หญิงนะครับ <laughs> ก็พอก็ได้ยินข่าวข่าวของเขามาบ้าง ว่าแบบ ทะเลาะกับแฟนใหม่
อืม
แบบว่า แฟนใหม่แบบว่า ทะเลาะกันเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่า ผู้หญิงคนเนี้ยแฟนเก่าแล้วเนี่ยก็คือแบบไปทะเลาะกับแฟนคนใหม่แบบ โดนเขาทุบตีโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่อะไรนะ
นี่เด็กเหรอ
มสองมสามแล้ว
มสองมสามโอเค
ทุบตีแบบก็จริงๆนะ ไม่เชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อจริงๆจริงๆจริง
เชื่อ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 อ่ะต่อ
ใช่ครับก็แบบ
ระวัง footwork เต๋า
โดนทำร้ายร่างกายแล้วแบบ เขาก็มาร้องไห้ร้องไห้กับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งแล้วแบบเขาก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันนะครับในห้องเดียวกันเขาก็มาเล่าให้ฟังแต่ตอนนั้นก็คือแบบเริ่มเริ่มเป็นเพื่อนกันแล้ว
ค่ะ
ก็คือเริ่มเริ่มหันกลับมาคุยกันแล้วเพราะว่าโตขึ้นแล้ว
เริ่มหายงอนแล้ว
คุยก็คุยอะไรเงี้ยเพราะเขาก็มีแฟนใหม่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบคุย เป็นที่ปรึกษาเขาบ้าง บางเวลานะครับก็ แต่เขาก็ยังคบกับคนนั้นต่อไปเรื่อยๆทั้งๆที่ ผู้ชายคนนั้นก็นิสัยไม่ค่อยดี
นิสัยไม่ดี
เป็นแบบเด็กแว้นอะไรเงี้ยครับ เด็กแว้นแบบเด็ก ต่างโรงเรียน แต่ว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็ เขาก็เลยมาปรึกษา แต่ตอนนั้นก็ให้คำแนะนำไปครับแต่เขาเป็นคนผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แบบ โรคจิตนิดๆผมคิดว่า แบบเขา เซนซิทีฟอะครับแบบ
ค่ะ
เวลาโมโหก็จะกรีดแขนข้อมือตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
แบบเหมือนแบบคน แบบพอแบบเสียใจอะไรแบบนี้ต้องแบบเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ยครับแบบ เขาจะรู้ไหมเนี่ยเขาดูอยู่ป่ะ
<laughs> สายไปแล้วลูกเอ้ย
แต่ไม่เป็นไรครับสอนคนอื่นไงเดี๋ยวได้สอนคนดูทางบ้านด้วย
ค่ะ
ครับก็ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นวัยรุ่นนะครับก็แบบยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ค่ะ
ใช่ครับก็ ทำได้ก็แบบเป็นที่ปรึกษาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็เขาก็ยัง แต่ตอนหลังๆมาเนี่ยพอขึ้นม.ปลายมาก็แบบอยู่คนละห้องกันแล้วก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันแต่ผมก็ยังได้ยินข่าวมาว่าแบบ เขาก็ยังทะเลาะกับแฟนคนนี้อยู่แบบอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องราวแบบ เยอะแยะมากมายที่เขาแบบกดดันมากแล้วก็เลยแบบสงสารเขาแบบ อยากจะถามเขาว่าแบบทำไมไม่ ไปหาคนใหม่อะไรเงี้ยครับทำไมยังอยู่กับคนคนนี้อยู่อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ยังรู้สึกดีกับผู้หญิงคนนี้ครับแต่ว่า แต่ว่ารู้ว่าเขารักคนนั้นแต่ก็
อืม ชอบคนโรคจิตเหรอ
ตอนตอนนั้นตอนมหนึ่งนี่ตอนก่อนคบกันนี่เขา เขาไม่เป็นอย่างนี้นะครับ
อืมอืม
แต่พอเลิกกับผมไปเนี่ยก็ ก็ผมเพิ่งเห็นอะไรเงี้ย
เขาเลิกกับเธออ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแล้วมันมัน puppy love มันแค่เด็กๆอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับแล้ว พอ นั่นก็เลยแบบ แต่ตอนนี้เขาโอเคแล้วตอนนี้เขาก็เลิกกับผู้ชายคนนั้นได้แล้วอะไรเงี้ยครับแต่จนช่วงเวลานั้นคือแบบ ก็ถามอยู่ตลอดนะครับว่าแบบเหนื่อยไหม
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
ลองดูไหมลองดูไหม
แค่นี้ก็รู้แล้ว
นี่ปะ
ฮะ
เหนื่อยไหมพี่เบิร์ต
ครับผม
อ๋อ ตอนนั้นเรานึกว่าลงเอยโอเคขอบคุณค่ะ บอกครูทำไมเล่า
อ่ะคนต่อไป
คนต่อไป